สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปปลายปี หกเจ็ด นะครับผมก็ ช่วงปีนี้นะครับทำคลิปมาไม่ค่อยบ่อยเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับผม เนื่องจากว่าติดงานอะไรเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ คลิปก็เลยมีน้อย แต่ก็ยังสัญญากับทุกท่านนะครับว่าจะพบกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมขอ เกริ่นนะครับผมชื่อหัวข้อคลิปนี้แล้วกันนะครับว่า ใช้ทนหรือทนใช้นะครับ ท่านคงจะเห็นปืนลูกโม่ของผมเนี่ยมาบ่อยนะครับผมหลายคลิปบ้างนะครับแต่รูปร่างหน้าตาในวันนี้อาจจะดูเปลี่ยนไปจากเดิมใช่ไหมครับ แต่สำหรับท่านใหม่นะครับผมที่เข้ามารับชมก็คง คงแยกแยะไม่ออกเนาะว่า เปลี่ยนอะไรไปนะครับเพราะว่าคงไม่เคยเห็นคลิปเก่า ก็ ผมเปลี่ยนด้ามนะครับผมเปลี่ยนด้าม ก็ตอนแรกด้ามกระบอกนี้นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากว่า มีอาการค่อนข้างหลวมนะครับผมมีอาการค่อนข้างหลวมคือ ขันน็อตแน่นยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับผมเอ๊ะน็อตมีอาการหลวมปืนไม่แนบสนิทนะครับ ผมได้ทำคลิปแก้ไขแล้วนะครับผมเป็นคลิปสั้นนะอ่ายังไงก็ลองเปิดคลิปสั้นคลิป short ดูนะครับแต่ถ้าหาไม่เจอบอกผมมาก็ได้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะเอาคลิป สั้นนั้นให้รับชมนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขไปแล้วไม่ยากเลยครับอุปกรณ์มีเล็ก เล็กน้อยมากนะครับนิดเดียว อ่า ขอบอกไว้แค่นี้นะแต่ถ้าท่านที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับผมว่าท่านได้รับชม อ่าว่าเรื่องนิดเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนสำหรับ หัวข้ออันนี้นะว่าทำไมถึงว่าใช้ทนหรือทนใช้นะครับ ผมอยากจะให้ท่านเห็นองค์ประกอบตรงนี้นะครับมีกระสุนที่วางไว้นะครับกับตัวปืน ผมทนใช้หรือว่าใช้ใช้อะไรทน <laughs> เออปืนนะครับผมปืนก็ทนนะเออยอมรับว่าทนเพราะว่าเป็นปืนที่ใช้ฝึกซ้อม ตั้งแต่ตัวผมยันลูกศิษย์อะไรประมาณนี้ฮะเรา ซ้อมกันตั้งแต่คนที่ไม่เป็นปืนแล้วก็ยิงไม่แม่นเลยนะครับผม ยิงไม่แม่นเลยแต่ว่าปืนนี้ถือว่าเป็นปืนครูนะครับผม ใช้งานได้ทนทานนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับอ่า ส่วนอะไรที่ใช้ทนอีกนะครับผมก็ ประเด็นพระเอกนะครับคือตรงนี้เลยครับ เห็นในมือผมนี้ไหมครับ ปลอกของเขาเนี่ย ค่อนข้างแบบโอ้โหแบบเก่าค่ำคืนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเห็นไหม ขาวๆนี่ก็คือลูกดัมมี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงท้ายแก๊ปนะครับเจาะแก๊ป จะเห็นถึงว่าโอ้โหแบบ ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับผม ในการฝึกซ้อมนะ ผ่านอะไรมาเยอะแยะ อันนี้คือเป็นคลิปที่พระเอกเลยนะครับผมอยากจะแนะนำท่านนะครับแล้วก็ อยากให้ ทุกคน ที่มีทรัพย์น้อยนะครับผม ไม่ได้ซื้อลูกดัมมี่อะไรมาใช้นะครับ ผมก็แนะนำนะอันนี้คือแนะนำว่า ท่านสามารถใช้ ดัดแปลง ที่ ถูกกฎหมายนะครับผมใช้คำว่าถูกกฎหมายเพราะว่ามันไม่สามารถนำมา reuse นะครับหรือเอามาใช้ซ้ำ เป็นโดยสภาพนะครับนะ ก็มีกระดาษทิชชู่นะครับ ที่ผมป้องกันเศษตะกั่วเศษเขม่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันติดอยู่ในปลอกเดิมนะ ถึงแม้ว่าเราจะล้างสะอาดขัดสะอาดแล้วนะ ไม่ได้ล้างหรอกเออเอาแค่ปัดๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ทิชชู่ไว้น่ะ เวลาท่านเอาไปซ้อมกับ ตัวปืนนะครับในโม่ นกสับเขา จะสับมาโดน จอกแก๊ปแล้วทำให้ฝุ่นละอองพวกเนี้ย ฝุ่นจากเขม่าเดิมเนี่ย ไป กระเด็นกระดอนนะฮะเป็นละอองมาสู่ โคนโม่ได้นะครับซึ่งถูกโคนเกลียวลำกล้องเนี้ยแล้วก็บางทีเราเอากระสุนจริงไปใช้เนี่ย มันก็จะเกิดอาการแบบ เสียดสีแน่นแรงอัด ที่ไม่สะอาดนะเอออะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งผมก็ถนอม นะถึงแม้ว่าจะใช้เยอะแต่ก็ถนอมตัวปืนนะครับ ก็แค่ใช้กระดาษทิชชู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ เวลานกสับไปกระแทกจอกแก๊ปอะไรเนี่ยก็ไม่มีเศษอะไรละอองอะไรไป เกาะที่ผนังโม่ละ เอ่อผนังลำกล้องละท้ายลำกล้องละ ก็นี่แหละครับผมผมถึงบอกว่าใช้ทนนะครับ ตัวปืนเราใช้ลูกดัมมี่ประดิษฐ์ผลิตเองนะครับผมผลิตขึ้นมาเอง ก็เป็นการ save ตัวปืนให้ปืนทนทานนะครับผมใช้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับดีกว่าเราไปสับ นกแห้งนะอ่าคลิปนี้ก็คุยกันเรื่องอันนี้แหละเล็กๆน้อยๆเหมือนกับว่าเรามาพบกันมาคุยกันนะครับ อ่า แล้วก็อ่าตรง จอกแก๊ปเดิมเนี่ยท่านจะเห็นนะครับผมว่า เอ๊ะทำไมมันนูนๆมันเป็นลักษณะนี้นะ คือตัวนี้คือปืนกาวที่ผมหยอดเอาไว้นะครับผมยางปืนกาวนั่นแหละ หยอดปิดท้ายแล้วก็ ใช้หัวร้อนเขาเนี่ยปาดสักหน่อยนึงหรือใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับปาด ร่องรอยในการสับมันก็จะปลิ้นออกมาแบบนี้ครับผมสับบ่อยๆสับเยอะๆนะครับ อาการก็จะเป็นประมาณนี้เอ๊ะนิ้วมือผมไปโดน เศษตะกั่วอะไรมาเนี่ย <laughs> เนี่ยครับผมก็ร่องรอยจากการใช้งาน ใช้ทนอ่า ทุกอันมีร่องรอยการใช้แบบนานมาก สภาพแบบนี้นะครับผม บอกเลยนะครับว่า อายุการใช้งานที่ผมใช้เนี่ยมากกว่าสิบปีนะครับ สิบกว่าปีเลยทีเดียว ใช้ คือแบบ เรา ไม่ได้เอามา สับอะไรมากมายนะคือซ้อมไดไฟอ่ะถ้าพังอ่า ตัวเนี้ยพังปิ้นมาพังก็หยอดกาวใหม่แค่นั้นเองนะครับผมคลิปนี้ก็อยากจะสื่อให้ทุกท่าน ได้เห็นถึงความ ประหยัดนะ <laughs> ประหยัด ดี ไอ วาย อ่า ดี ไอ วาย ด้วยตัวของท่านเองนะครับผม มีอะไรก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ เนี่ย ก็ ตัวปืน จะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ใช้อะไรสมบุกสมบันอะไรมากนักอะไรเงี้ยอยากซ้อม ด้วย ความที่ว่าไม่มีเวลาไปสนามนะครับผม ก็ซ้อมไดไฟไป ซ้อมแห้งไปนะครับ อย่างที่บอกครับคลิปนี้ตั้งใจทำมาเพื่อว่าได้คุยกับทุกท่านมากกว่านะครับ แล้วก็ ให้เกิดความรู้เล็กน้อยนะครับ ท่านที่ทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ขออภัยจริงๆที่เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับผมก็ไม่ได้ขายหรอกครับผมเพียงแค่ผมเข้ามาอยากจะคุยท่านนะครับ คุยกันด้วยด้วยจิตมิตรไมตรีนะครับผมเป็นกัลยาณกัลยาณมิตร ที่ดีต่อกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากท่านที่เพิ่งมาเข้าชมใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรู้สึกว่ากำลังใจช่วงนี้จะ อ่อนแอเหลือเกินครับตามตามงานที่เข้ามาถาโถม <laughs> งาน นะเออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมให้ผมได้ ยืนหยัดได้สู้กับงานที่มีอยู่ข้างหน้าต่อไปนะครับ โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับผมขอขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ